สามัญญผลในพุทธศาสนาเทียบกันไม่ได้กับในลัทธิอื่น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงโยนกรวดหิน มีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว7 เม็ด เข้าไปที่เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะพึงสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว7 เม็ด ที่บุรุษโยนเข้าไปเป็นสิ่งที่มากกว่าหรือว่าเทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุเป็นสิ่งที่มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุนั้นแหละเป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว7 เม็ด ที่บุรุษโยนเข้าไปมีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน ภิกขุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น การบรรลุคุณวิเศษแห่งสมณพราหมณ์และปริพาชก ผู้เป็นเดียรถีเหล่าอื่น เมื่อนำเข้าไปเทียบกับการบรรลุคุณวิเศษของอริยสาวก ซึ่งเป็นบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ เป็นผู้มีการบรรลุอันใหญ่หลวงอย่างนี้เป็นผู้มีความรู้ยิ่งอันใหญ่หลวงอย่างนี้ ดังนี้แล